รายงานการติดตามการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 โรงเรียนวัดนวลจันทร์ สำนักงานเขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กรุงเทพมหานครได้ประกาศให้เลื่อนการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 เป็นวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 สำนักการศึกษามีนโยบายให้จัดการเรียนรู้แบบ 4 ออน ครอบคลุมนักเรียนทุกกลุ่ม โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โรงเรียนวัดนวลจันทร์ได้จัดทำแบบสอบถามออนไลน์ในการเรียนรู้แบบ 4 ออน และเผยแพร่ไปยังกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง และโทรศัพท์ติดตามสอบถามผู้ปกครอง ทำให้ได้ข้อมูลดังนี้ นักเรียนโรงเรียนวัดนวลจันทร์จำนวน 651 คน ข้อมูลณวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ตอบแบบสอบถามการเรียนรู้แบบออนไลน์จำนวน 199 คน คิดเป็นร้อยละ 30.57 เรียนรู้แบบออนแอร์จำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 2.30 เรียนรู้แบบออนแฮนด์จำนวน 368 คน คิดเป็นร้อยละ 56.52 และเรียนรู้แบบออนไซต์จำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 0.76 จากข้อมูลดังกล่าว ทางโรงเรียนวัดนวลจันทร์ได้จัดเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ทั้ง 4 แบบ ดังนี้ ได้ประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ทั้ง 4 แบบ จัดทำตารางเรียนสำหรับนักเรียนที่พร้อมเรียนออนไลน์ และไม่พร้อมเรียนออนไลน์ ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางกลุ่มไลน์ประจำชั้น เพจโรงเรียนวัดนวลจันทร์ ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ทั้งแบบออนไลน์และไม่ออนไลน์ ครูจัดเตรียมเอกสารประกอบการเรียนในแต่ละวิชาที่คุณครูรับผิดชอบ จากการเตรียมความพร้อมข้างต้น ทางโรงเรียนวัดนวลจันทร์ได้มีการจัดการเรียนรู้ทั้ง 4 รูปแบบ ดังนี้ การจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ ครูได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ กลุ่มไลน์ชั้นเรียน และระบบซูม และดำเนินการตามวันและเวลาที่กำหนด ครูจัดทำใบงานส่งในกลุ่มรายชั้นเรียน และแบบสอบถามผ่าน Google Form ครูตรวจงานผ่านช่องทางการส่งงานแบบออนไลน์ การจัดการเรียนรู้แบบ on air ครูได้ศึกษาตารางออกอากาศของช่อง DLTV จัดเตรียมตารางเรียนและเอกสารใบงานของแต่ละวิชาที่ได้รับผิดชอบ ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางกลุ่มรายชั้นเรียน ส่งงานผ่านช่องทางกลุ่มรายชั้นเรียน ครูประเมินผลผ่านช่องทางออนไลน์ ครูจัดทำคลิปวิดีโอการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ในแต่ละวิชา และเผยแพร่ผ่านช่องทางเพจโรงเรียน กลุ่มไลน์ประจำชั้น ช่อง YouTube ของโรงเรียน ประเมินผลงานผ่านช่องทางสื่อสารออนไลน์ การจัดการเรียนรู้แบบ on hand ครูได้จัดเตรียมใบความรู้ ใบงาน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่จัดทำขึ้น จัดทำเอกสารประกอบการเรียนรู้ในแต่ละระดับชั้น และเมื่อวันที่ 30 ถึง 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ทางโรงเรียนวัดนวลจันทร์ ได้ให้ผู้ปกครองมารับเอกสารประกอบการเรียนไปเรียนรู้ในวันที่ 1-5 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 และนำกลับมาส่งกับทางโรงเรียนในวันเสาร์ที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 และรับเอกสารประกอบการเรียนในสัปดาห์ที่ 2 พร้อมทั้งผู้ปกครองสามารถรับอาหารเสริม หรือนม กลับไปพร้อมกับเอกสารประกอบการเรียนอีกด้วย ในกรณีที่ไม่สามารถมารับเอกสารได้ ครูประจำชั้นและครูในสายชั้นไปเยี่ยมบ้านนักเรียน พร้อมนำเอกสารประกอบการเรียน และอาหารเสริมหรือนมไปให้นักเรียนที่บ้าน พร้อมให้การอธิบายให้คำแนะนำในส่วนที่นักเรียนไม่เข้าใจ การจัดการเรียนรู้แบบออนไซต์ ครูได้ติดต่อผู้ปกครองนักเรียน ให้นำนักเรียนมาเรียนรู้ที่โรงเรียน โดยทางโรงเรียนจะจัดเตรียมสถานที่ห้องเรียนในการเรียนออนไซต์ ครูจัดการเรียนรู้ที่ครูกำหนดไว้ โดยปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด จากการรายงานการดำเนินงานที่กล่าวมา โรงเรียนวัดนวลจันทร์ได้ทำแบบสอบถามสรุปการจัดการเรียนรู้แบบ4ออน การรับเอกสารประกอบการเรียนเมื่อวันที่ 30-31 พฤษภาคม และนำกลับมาส่งที่โรงเรียนเพื่อรับเอกสารในสัปดาห์ถัดไป ได้ข้อมูลดังนี้ การเรียนรู้แบบออนไลน์จำนวน 159 คน คิดเป็นร้อยละ 32 การเรียนรู้แบบออนแอร์จำนวน 10 คน คิดเป็นร้อยละ 2 การเรียนรู้แบบออนแฮนด์จำนวน 328 คน คิดเป็นร้อยละ 65 การเรียนรู้แบบออนไซต์จำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 1 จากการรายงานการเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนรู้ ทำให้ทราบว่า การทดสอบความพร้อมของระบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ตรวจสอบความพร้อมความสมบูรณ์ของชุดการเรียนรู้ด้วยตนเอง เอกสารต่างๆที่จะส่งให้ผู้เรียน ระดับปฐมวัย สำเร็จ ดำเนินการทดสอบระบบและแก้ไขข้อบกพร่องเรียบร้อยแล้ว มีความพร้อมสมบูรณ์ ระดับประถมศึกษา สำเร็จ ดำเนินการทดสอบระบบและแก้ไขข้อบกพร่องเรียบร้อยแล้ว มีความพร้อมสมบูรณ์ การจัดตารางเรียนของกลุ่มพร้อมเรียนออนไลน์ ไม่พร้อมเรียนออนไลน์ ให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละระดับชั้น ระดับปฐมวัย สำเร็จโดยมีความก้าวหน้า 100% ระดับประถมศึกษา สำเร็จโดยมีความก้าวหน้า 100% ปัญหาและอุปสรรค ผู้ปกครองบางครอบครัวไม่มีความพร้อมด้านคลื่นสัญญาณทีวีดิจิตอล สัญญาณมือถือ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi และเวลาในการดูแลบุตรหลานให้เรียนแบบออนไลน์ ข้อเสนอแนะ โรงเรียนได้ชี้แจงให้กับผู้ปกครองให้เกิดความสบายใจในการเรียนออนไลน์ของบุตรหลานตามนโยบายของสำนักการศึกษา โรงเรียนวัดนวลจันทร์ สำนักงานเขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมการรายงานในครั้งนี้ สวัสดีค่ะ